ปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นจะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า
Yaayam taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatra.
วิชาการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นำสังคม ที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่ 10 ครั้งที่ 76 ชุมทางกลอนพุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ทวชิระโสพล ศูนย์นักกลอนนครราชสีมาอาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของดร.ดำเนินยาท้วมชื่อ ตามอย่างครู ครูเปรียบเหมือน พ่อแม่ดูแลศิษย์ ครูเปรียบเหมือนญาติมิตรที่ชิดใกล้ ครูเปรียบเหมือนจิตแพทย์รักษาใจ ครูเปรียบได้พี่หญิงชายคอยแนะแนว ครูเปรียบเหมือนองค์พระน่ากราบไหว้ ครูเปรียบเหมือนช่างเจียระไนเพชรพลอยแก้ว ครูเปรียบเหมือนแสงอาทิตย์ที่วาวแวว ครูเปรียบเหมือนผู้นำแล้วคอยดูแล ครูเปรียบเหมือนประติมากรปั้นหุ่นโก้ ครูเปรียบเหมือนไดนาโมผลิตกระแส ครูเปรียบเหมือนโปรแกรมเมอร์สร้างซอฟต์แวร์ ครูเปรียบเหมือนช่างคอยแก้ซ่อมเครื่องยนต์ ครูเปรียบเหมือนสถาปนิกออกแบบบ้าน ครูเปรียบเหมือนแม่ทัพหารกลางเวหน ครูเปรียบเหมือนนักรบกลางสายชน ครูเปรียบเหมือนหยาดฝนตินชื่นเย็น ครูเปรียบเหมือนกัปตันผู้เชี่ยวชาญ ครูเปรียบเหมือนประภาคารค่ำมองเห็น ครูเปรียบเหมือนสารหล่อลื่นเครื่องเฟืองจำเป็น ครูเปรียบเหมือนมิตรบำเพ็ญพร้อมเรือพาย ครูเปรียบเหมือนมิตรบำเพ็ญพร้อมเรือพาย ครูเปรียบเหมือนคลื่นพาหะให้ศิษย์เกาะ ครูเปรียบเหมือนเรือเหาะให้สมหมาย ครูเปรียบเหมือนเครื่องขัดกระดาษทราย ครูเปรียบเหมือนลูกศรป้ายชี้ทางดี ครูเปรียบเหมือนผู้กำกับบทละคร ครูเปรียบเหมือนจิตรกรแต่งแต้มสี ครูเปรียบเหมือนท้องฟ้าครองชีวี ทุกสิ่งเปรียบได้มีที่ยืนยง พระคุณครูสดุดีไม่มีหมด ขอประนดกราบครูผู้สูงส่ง ศิษย์ทั้งผองรองรับเจตจำนง จะดำรงดีงามตามอย่างครู จากตามอย่างครูของดร.ดำเนินยาท่วมครับ อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถ กิติวรรณกร ประธานสโมสรยุวกวี สมาคมเทพศรีกวีศิลป์ ครับ พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา วิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิต คร่ำสุข รับฟังผลงานของเจริญ สุมนนอก ชื่อพระคุณครู ถ้าโลกขาดจันทราและอาทิตย์ โลกจะมิดมืดมองไม่ผ่องใส ถ้าคนขาดครูเล่าสุดเศร้าใจ คนจะไม่รู้ค่าคำว่าคน จากอ้อมอกแม่พ่อผู้ก่อร่าง ครูเสริมสร้างชีวิตประสิทธิ์ผล จากกขเขียนคัดฝึกหัดตน เพื่อให้พ้นอุปสรรคความดักดาน เป็นผู้แนะผู้นำทำทางถูก ช่วยฝังปลูกให้ศิษย์ดีมีรากฐาน ชีวิตเกิดเป็นครูต่อสู้งาน อุดมการณ์กว้างไกลยิ่งใหญ่นัก เปรียบช่างปั้นสรรสร้างอย่างมีศิลป์ ปัดราคินเพิ่มราคาสง่าศักดิ์ โดยหน้าที่ค่อยทำไป ด้วยใจรัก แจ้งประจักษ์รู้เห็นตามเป็นจริง เป็นแม่พิมพ์ยิ้มรับกับงานหนัก แม้ด้อยศักดิ์ไปบ้างในบางสิ่ง เพียรอดทนจนตลอดไม่ทอดทิ้ง หวังอย่างยิ่งศิษย์ได้ดี มีปัญญา จิตของครูผู้ทรงคุณค้ำจุนโลก ผู้ชี้โชคขุมทรัพย์เกินนับค่า ปูชนียบุคคลชนบูชา ศิษย์จึงจารึกมั่นกตัญญู จากผลงานชื่อพระคุณครูของเจริญสุมนนอก หรือลมเย็นจิตเสรี ศูนย์นักร้องนครราชสีมา ท่านกำลังฟังชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ พบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทย เพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาพย์กลอนโคลงฉันท์กวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ กาพย์กลอนโคลงฉันท์วรรณศิลป์วรรณกรรมนั้น เป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดิน เป็นลมหายใจของแผ่นดิน ประชาสัมพันธ์ข่าวงานบุญงานกุศลนะครับ วัดป่ากรรมฐานโนนสะอาด ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้าย พระสงฆ์อาพาธผู้ยากไร้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ตำบลท่าเยี่ยม โชคชัย นครราชสีมา ขอเชิญร่วมบุญงานปริวาสกรรมวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ตักบาตรทำบุญทักษิณานุปทานเวลา 8 นาฬิกาทุกวัน สมัครบวชพระกรรมฐานฟรี รับผู้สูงวัยอายุ 55 ปี ไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนัน บวชปฏิบัติกรรมฐาน 3 เวลา รับสมัครถึงวันที่ 20 มกราคม 2568 บวชวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 วันแห่งความรักความเมตตา ร่วมทอดผ้าป่า ตอบแทนคุณบุพการี ผู้ประสงค์เป็นเจ้าภาพได้ที่บุญบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 0668640893 กสิกรไทยเลขที่ 0668640893 ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาด หรือโทรศัพท์หมายเลข 083 125 6375 083 125 6375 เบอร์ของท่านพระอาจารย์แสนปราดนะครับ รับฟังผลงานของสมบัติกิ่งกาญจนวงศ์ชื่อบูชาครู เป็นผู้ทำกรรมดีมีเหตุผล เป็นผู้สร้างคนเป็นคนทุกสมัย เป็นทั้งผู้เสียสละและอภัย เป็นผู้มีน้ำใจใฝ่เมตตา เป็นปูชนียบุคคลกุศลสร้าง เป็นแบบอย่างแบบพิมพ์ที่มากมีค่า เป็นเรือจ้างเป็นครูควรบูชา ศิษย์ก้าวหน้าได้ดีเพราะมีครู ศิษย์นิ้วน้อมกราบบรรจงลงแทบตัก พร้อมความรัก พร้อมมาลัยใส่พานคู่ ศิษย์น้อมไหว้เรือจ้างอย่างเชิดชู เพื่อแสดงความกตัญญูรู้พระคุณ หลายสิบปีที่เป็นครูดูเหนื่อยล้า ศิษย์สำเร็จการศึกษามาหลายรุ่น ครูก็ยังเป็นครูผู้การุณ ให้ความรักความอบอุ่นกลุ่นหัวใจ ขอพรพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล บันดาลดลคุณครูท่านจิตสดใส เกษมด้วยสุขภาพพลานามัย ปราศโรคภัยสุขสันต์นิรันดร์เทินจากบูชาครูของสมบัติกิ่งกาญจนวงศ์ครับ นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศรีวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุสมควรสปัญโย วัดชะอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราชญ์วัดป่าโนนสะอาดท่านเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิตติวุฒิคุณณรงค์กิตติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิตติยาโน นะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคม คุณพี่อุดมมาเทพ คุณพี่กาญจนาจูตรัตน์ ท่านสุปกวี ท่านพระสมุสมควรสัพปัญโย ท่านพระครูสุตตปัญญาธร เจ้าอาวาสวัดศรีมุมบูรพาราม รองเจ้าคณะอำเภอขามทะเลสอด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของอาจารย์นาถกิติวรรณกรและคุณสกมมนะครับ เป็นสำนวนปิดท้ายรายการนะครับ ผลงานของอาจารย์นาถกิติวรรณกรชื่อ 16 มกราคม 2568 สองมือครูโอบอุ้มช่วยคุ้มครอง สู่เส้นทางสีทองอันเฉิดฉาย ปั้นก้อนดินเป็นดาวให้พราวพราย เสกเม็ดทรายเป็นนิลแก้วจินดา เหนื่อยและหนักเพียงใด ครูไม่คิด เพื่อส่งศิษย์สู่ฝั่งวันข้างหน้า หัวใจครูชูช่วยด้วยเมตตา สมคุณค่าของครูผู้สร้างคน คือเพชร แห่งแม่พิมพ์ คือรอยยิ้ม ยามได้ผล คือแสงแห่งปวงชนบนนิยามความเป็นครู จาก 16 มกราคม 2568 ของอาจารย์นาถกิติวรรณกรสมาคมเทพศรีกวีศิลป์สโมสรยุวกวีนะครับ ต่อกันด้วยผลงานของสกมม.ชื่อรำลึกพระคุณครู ภาพหญ้าแพรกดอกเข็มดอกมะเขือ สัญลักษณ์ความโอบเอื้อเพื่อลูกศิษย์ คำว่าครูคือผู้สร้าง ทางชีวิต ให้รู้คิดมีคุณธรรมประจำตน ครูคนแรกคือแม่พ่อผู้ก่อเกิด ให้กำเนิดเป็นคนดีมีมรรคผล ครูที่สองผู้สร้างคนให้เป็นคน จะมีจนเอาใจใส่ให้วิชา อนุบาลคุณครูวามาสอนสั่ง จนกระทั่ง ป.1 พึงศึกษา ครูแชล่มสร้างเสริมเติมปัญญา มา ป.5 ครูสุวิมลคนใจดี จบ ป.7 ครูรจนาท่านมาสอน ห่วงอาทรให้รักในศักดิ์ศรี มัธยมมากมายหลายหลากมี ปริญญาตรีปริญญาโทเติบโตมา คุณครูกลอนสอนสั่งให้ศิลศาสตร์ คุณครูนาถครูมิ่งขวัญท่านห่วงหา ครูไพรินทร์ครูทองคำนำปัญญา ครูนงนุชรักศรัทธามานานปี มีครูพักลักจำอีกหลายท่าน ชี้นำการเชิงกลอนอักษรศรี รักเคารพคุณครูปูชนี วันครูนี้น้อมสำนึกรำลึกคุณจากรำลึกพระคุณครูของสกมม.น้อมรำลึกสำนึกพระคุณครูทุกท่านครับปิดท้ายปิดทางนะครับด้วยกล่อมของหนึ่งนิติการครับ อิ่มเอมโสดทิพสีกวีศิลป์ อิ่มเอมจินจิตจิบรสทิพถ้อย อิ่มเอมใจแจ่มล้ำธรรมเลิศลอย อิ่มเอมร้อยกรองนุ่มชุมทางกลอนเก็บรสเรื่นชื่นใจไปหลับฝัน สุขกับวันณลักยามพักผ่อน ส่งมวลมิตรนิทราอย่าอาวรณ์กล่อมให้นอนสุขสันต์หลับฝันดี กล่อมโดยหนึ่งนิติการโรงเรียนวัดใหญ่ศรีสุพรรณกรุงเทพมหานคร ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณคุณสมพงษ์ อ่ำกลาง ผู้ประกอบเสียงดนตรีชุมทางกลอน ขอขอบคุณท่านดร.ประพันธ์ นึกกระโทก คุณปวีณา กองขุนทด ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ มจร นครราชสีมา